ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนซื้อไฟล์ AIS นะครับสำหรับเว็บ LMD Shop ก่อนอื่นเลยเติมเครดิตเข้าไปในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะครับ กดเติมเงินตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะมาลองไฟล์ตัว 4 ตัว 59 แล้วกันนะครับ 59 บาท กดเข้าไปครับ เลือกเป็น AIS เลื่อนลงมาครับผม มีตรงรายละเอียดสินค้าตรงนี้ให้กดดูนะครับ อ่านให้ครบถ้วนนะครับ สมัครทั้ง2โปร AIS Play บวกกันรั่ว ความเร็ว Max Speed ข้อที่ 1 กด กันรั่ว 128K เดี๋ยวผมกด โทรเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสมัครสักครู่นะ เรียบร้อยครับผม มาตัวที่2ครับ ก็สมัครให้เรียบร้อย กดโทรได้เลย อย่าลืมเติมเงินเข้าซิมนะครับ ประมาณ100 บาท เรียบร้อยนะครับผม มีข้อความเข้ามาแล้วว่าสมัครโปรมาเหมาเรียบร้อย โอเคครับ หลังจากนั้นก็ไปกดซื้อไฟล์ได้เลย โอเค ผมเติมมาเรียบร้อยนะครับ เติมเงินเข้าเว็บมาเรียบร้อยแล้ว โปรนี่สมัครในซิม VPN นี่ซื้อในเว็บนะครับ กดสั่งซื้อเลย ตกลง ขออนุญาตนะครับ การก๊อปข้อมูลตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปก่อนนะครับ ผมคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะไปที่แอป V2 Box มาในแอป V2 Box นะครับ ให้กดตรง config ด้านล่างตรงนี้ กดตรงรูปบวกด้านบน กดอันแรก ปิดโฆษณาไปก็จะเจอไฟล์เด้งขึ้นมานะครับ ของเราที่ซื้อมา กด ขออนุญาตเปลี่ยนซิมสักครู่นะครับ โอเค ใช้ซิมสองนะ กดเชื่อมได้เลย แบบนี้คือติดนะครับผม เดี๋ยวไปลองเทส